แมนควันมานี่เร็วมานี่เร็ว
ก็มันก็ไปจูดทั้งนั้นแต่น้อยแต่มาคนมาแต่คนเอาก็อยากกัน
<laughs> เร็ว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  จุดแล้ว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 เที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วตีหนึ่งแล้วตีหนึ่งแล้ว โอ้โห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  โอ้โหตีหนึ่งแล้วตีหนึ่งแล้ว จุดแล้วจุดแล้วครับ โอ้โหโอ้โห เขาดาวเขาดาว ตูม โอ้โอ้ เออ ระวังรถมาระวังรถมา เข้าไปก่อนเข้าไปก่อน โห เข้าไปก่อนเข้าไปก่อน โอ้ ตูมโอ้ มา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  โอ้โห มีทั้งผู้ใหญ่โอ้ มีทั้งผู้ใหญ่ผู้เล็ก
เอ้ย ตุ้มเลย
ตุ้ม โอ้ โอ้ที่นึกว่าจุดที่ไหนไม่รู้น่ะ มันแสงมันแสง
บ้านน้ำแท่ง แสงบ้านน้ำแท่ง
มันแสงมันทำแท่ง
ตา
เอาเสื้อพ่อเช็ดอ่ะ
หันทาง
เดี๋ยวเสื้อพ่อเช็ด ตู้ ตูม เอาตื่นแล้วเนี่ย ฮะ โอ้ โอ้โห สวยงามมากครับ ตูม ผู้ใหญ่อันนั้นผู้ใหญ่ ตูม โอ้ โห
โอ้ย
โอ้โหโอ้โห
โอ้ย โอ้โหโอ้จะตดแตกเลยเนี่ย
แตกเลยเหรอ แตก
เลิกเก่งเปล่า โอ้โห
แตกจะตดแตก
ตู
แตกมานี่
ม อาจารย์ก็จุดแล้วอาจารย์ก็จุดแล้วอาจารย์ก็จุดแล้ว
ไป ง่ายอยู่ว่าเขาแจก
3 2 1 เลยมา2 นาทีแล้ว
ง่ายนะไก่เสียงไหล
มาเราจุดอะไรอยู่ ว้าย
เปียก
ก่อนนะ
ฝั่งนู้นจุดเต็มเลยตอนแรกอะฝั่งนู้นเนี่ย
นี่เราทางทั้งหว่าเขากินไปทางอยู่ทางตรงมือ
เออ
ไปทางบ้านหลังแพงพ่อ
ไหนบ่ โอ้เทียนอยู่ใส่
ปืนยิงแก๊ปนั่นไม่ใช่
ว้าว
ครับ
ว้าวว้าว
โอ้โห
เต้นดิ
ก่อนไปใกล้อย่าไปใกล้นะ
โอเค ครับตอนนี้
มาเร็วมาเร็วติดแล้ว
3 2 1
มาแล้วของอาแจ็คขึ้นแล้ว
อาจารย์กำลังจุดนะครับอยู่หน้าบ้านนะ
แต่ปีที่แล้ว
บ่มีไฟยังมา
อ้าวกับไฟเบิดนะครับกับไฟเบิด ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว โอ้มี โอ
ขี้แตกไหม้ ปอแจ็คข้ามปีแล้วเนี่ย
ตู
24 แล้วได้แจ็ค24แล้ว2024แล้ว
ม 2024ครับสวัสดีปีใหม่ครับ ไอ้ก้อนไปไหนแล้ว ฮะ
กินอะไรอีกอ่ะ
เอา
กินเบ่ง
สวัสดีปีใหม่ครับรถมารถมาเบรกก่อนเบรกก่อนเบรก
เข้ากันเนี่ย
ออกยัง โอ้
โอ้ฝั่งนู้นก็ อ้าวหลบครับหลบครับหลบครับ
ว้ายมาแล้วตุ้ม
โอ้
โอ้โ
ก่อนถอยออก
โอ
ห
้ สุดยอดครับ อ้าว โอเค
อยู่ตั้งแต่ปี23จะถึงปี24
ได้กี่นัดอ่ะ
สามนัด เอาเหลืออีกครับ
หนึ่งอันแล้วอ่ะ
เหลืออีกหนึ่งอันเหลืออีกหนึ่งอัน มาดูเร็วมาดูเร็วมาดูเร็ว ครับ
ยังไม่ได้ล้างมือล้างมือใหม่ได้ไหมสบู่อ่ะ
บอกอันนี้
เออเดี๋ยว
ล้างมืออยู่
เดี๋ยวค่อยล้างเดี๋ยวค่อยล้าง
เข้าไป เดี๋ยวไปอาบน้ำทีเดียวเลย
เดี๋ยวค่อยล้างเดี๋ยวค่อยล้าง ครับครับ
แม่เคยดูให้หนูขี่ตรงนี้แล้วให้ดูให้ดู
เออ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 
เบรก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 
แม่หนูขี่บนหินได้แล้ว
เออขี่บนหินได้แล้ว
อย่าขี่ลงมาเดี๋ยวมันจะออกข้างนอก
อ่ะไปตรงนู้นก็ได้ไปไปตรงนู้นก็ได้ไป
จ้า
ไปเลยไปเลย
ไม่ไปแล้ว
ไม่เดี๋ยวพ่ออยู่นี่มา
ไป
ขี่ลงคอย
อยากเอากระบองออกอ่ะ
อ้าวครับ โอ้ โอ้ โอ้โห เข็นมาลูก ครบแล้วหมดแล้ว
ได้ก่อน
หัวปลาไปเก็บขี้หมาแม